วิธีการเพิ่มแอปพลิเคชัน Tuya นะครับสำหรับรุ่น ที วาย แปด นะครับ ลูกค้าดาวน์โหลดแอป Tuya เข้ามาเรียบร้อยแล้วเข้าไปตรง รูปบวกนะครับ เลือกคำว่า Add Device จากนั้นเลื่อนลงมาตรงคำว่ากล้องและล็อกตรงนี้นะครับ เลือกเป็นประตู ตัวล็อกประตู Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ จี จากนั้นใส่รหัสได้เลยครับ เลือกเป็น Easy Mode นะครับ กลับมาที่ตัวเครื่องให้ลูกค้าแตะหน้าจอขึ้นมานะครับ เลือกศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ ยืนยันแอดมินที่ตั้งค่าไปครั้งแรกนะครับ เลือกเป็นข้อสองนะครับ เลือกเป็นข้อหนึ่งครับ แล้วก็เลือกเป็นข้อหนึ่ง จากนั้นก็รอให้เครื่องจับคู่กับมือถือนะครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จสมบูรณ์ กรณีที่ลูกค้าต้องการจะปลดล็อกด้วย Wi-Fi นะครับต้องมีคนอยู่หน้าประตูนะครับ จากนั้นให้คนอยู่หน้าประตูกดไปที่ปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ ตัวเครื่องก็จะส่งสัญญาณไปที่มือถือนะครับ สามารถกดเปิด ผ่านแอปได้ในระยะไกลได้เลยครับ เปิดประตูหรือว่า มีคนพยายามเข้าประตูอะไรเงี้ย ระบบจากเครื่องจะแจ้งเตือนไปที่มือถือนะครับ แล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จากมือถือได้ ครับ แล้วก็ดูเป็น record ได้ครับ วิธีการตั้งค่ากำหนดเวลาล็อก auto สำหรับรุ่น ที วาย แปด นะครับ ลูกค้าเข้าโหมดตั้งค่าโดยการกดศูนย์สี่เหลี่ยมครับ ยืนยันรหัสแอดมินปัจจุบันนะครับ ที่ตั้งค่าไว้ ครับผม เครื่องก็จะขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เลือกเป็นข้อสามนะครับ อ่า แล้วก็เลือกเป็นข้อสี่ครับ อ่า ข้อสองก็จะเป็น Auto Unlock นะครับ กดข้อสองครับ อ่า กดหนึ่งครั้งจะเป็นห้าวินะครับ กดสอง ก็จะเป็นสิบวิ กดไปเรื่อยๆก็จะเพิ่มทีละห้าวิครับ โอเค อันนี้เราตั้งเป็น auto lock แล้วนะครับ หลังจากปลดล็อกไปตัวเครื่องจะล็อกภายในประมาณ สิบห้า วินะครับ อ่า อันนี้คือตัวเครื่องก็จะกลับมาล็อก auto นะครับ หรือถ้าลูกค้ากดปลดล็อกผ่านตัวนี้ ก็จะกลับมาล็อก auto ภายในประมาณ สิบห้า วินะครับ